ผม ในฐานะประธานพรรคชาติพัฒนานะครับ แล้วก็ คณะกรรมการบริหารพรรคนะครับ ท่านหัวหน้าพรรคเทวัญ ลิปตพัลลภ ท่านที่ปรึกษาพรรค นะครับนายแพทย์บรรณรัตน์ ชานุกูล ท่านเลขาธิการพรรควัชรพลโตมรศักดิ์และก็รองหัวหน้าพรรคประสาทตันประเสริฐ ตลอดจนท่านสมาชิกใหม่ของพรรคนะครับ ท่านกรณ์ท่านกอบศักดิ์ ท่านอรรถวิชช์แล้วก็ท่านวรวุฒินะครับ ผมขอแถลงข่าว อย่างเป็นทางการนะครับ ของการประชุมพรรค นะครับ ซึ่งเป็นการประชุม วิสามัญประชุมใหญ่ของพรรคชาติพัฒนา ในวันนี้นะครับ เรื่องที่สำคัญนะครับที่เป็นเรื่องรับทราบและก็เป็นมติของที่ประชุม นะครับ เรื่องแรกก็คือ ที่ประชุมได้ รับทราบนะครับ และก็เห็นชอบ กับการ แต่งตั้ง ประธานสรรหา ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ท่านใหม่ เดิมทีเนี่ย พลเอกทิติวัฒน์กำลังเอก รองหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นประธาน แล้วท่านได้ลาออกไป ฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ที่ประชุมก็เลยได้ตั้ง ท่านรองหัวหน้าพรรคก็คือท่านอดุลลาหพลเนี่ย เป็นกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง นะครับ แล้วก็ในคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ก็ได้มีการประชุมแล้วก็มีมติ เห็นชอบให้ท่านเลขาธิการพรรค ก็คือท่านวัชรพล โตมรศักดิ์นะครับ เป็นประธานคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง ของพรรคชาติพัฒนานะครับ อันนั้นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะครับ ท่านหัวหน้าพรรค ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบ ว่าได้แต่งตั้งให้ท่านกอบศักดิ์สภาวสุ เป็นประธานยุทธศาสตร์ ด้านเศรษฐกิจ ของพรรคชาติพัฒนา นะครับ ซึ่งทุกท่านคงทราบว่า โครงสร้างของพรรคชาติพัฒนานั้นนะครับ ก็มี ประธานพรรค นะครับ ก็คือผม ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีประธานยุทธศาสตร์ 4 ด้าน เศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี และก็สังคม ฉะนั้นในวันนี้ก็ได้มีการแต่งตั้ง และก็ที่ประชุมใหญ่รับทราบอย่างเป็นทางการก็คือแต่งตั้งประธานยุทธศาสตร์ ด้านเศรษฐกิจ ก็คือท่านกอบศักดิ์สภาวสุ อันนี้คือเรื่องที่สอง เรื่องที่สาม ก็คือ เรื่องการ แต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคที่ว่างลงนะครับ สืบเนื่องจากมีตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคชาติพัฒนาเนี่ย ได้ว่างลงประมาณ 7-8 ตำแหน่ง ฉะนั้นในวันนี้ที่ประชุมได้ มีมตินะครับ ลงมติลงคะแนนเสียง แล้วก็แต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่มขึ้น 4 ท่าน ท่านแรกนะครับก็คือท่าน อดีตผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่าน ยุทธนา วิริยะกิติ นะครับดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรค ท่านยุทธนาเนี่ย ท่านอยู่โคราชมานานรับราชการที่โคราชตลอด นะครับเคยเป็นนายอำเภอบ้านเหลื่อม นายอำเภอปะทาย นายอำเภอจักราชและก็นายอำเภอสูงเนิน ก่อนที่จะ ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษก่อนที่จะเกษียณอายุราชการ ฉะนั้นในวันนี้ท่านก็ได้มาร่วมงานกับพรรคชาติพัฒนานะครับในตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคอันนี้ท่านแรกนะครับที่ประชุมมีมติเห็นชอบ ท่านที่สองก็คือ นายอดุลเลาหพลนะครับเป็นรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา อีกท่านหนึ่ง ตำแหน่งที่3นะครับที่ได้มีการแต่งตั้งเพิ่มเติมวันนี้ก็คือ คุณสมบัติกาญจนวัฒนานะครับดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการพรรค นะครับฉะนั้นก็จะมี2รองหัวหน้าพรรคที่ตั้งใหม่ แล้วก็1รองเลขาธิการพรรค แล้วก็ตำแหน่งที่4ก็คือกรรมการบริหารพรรค นะครับเพิ่มเติมอีก1ตำแหน่งก็ได้รับเกียรติจากท่านกรณ์ จาติกวณิชนะครับยินดีที่จะรับตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคและก็เป็นมติของที่ประชุมในการให้ความเห็นชอบ ฉะนั้นวันนี้นะครับ เรื่องที่3ก็คือแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเติม4ตำแหน่ง 1นายยุทธนาวิริยกิติรองหัวหน้าพรรค2นายอดุลเลาหพลรองหัวหน้าพรรค3นายสมบัติกาญจนวัฒนารองเลขาธิการพรรค4นายกรณ์ จาติกวณิชกรรมการบริหารพรรค เรื่องที่4เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่อง ที่รับทราบว่าท่านกรณ์เนี่ย หลังจากที่ได้มาร่วมงานกับพรรคชาติพัฒนามาสมัครเป็นสมาชิกพรรค นะครับแล้วก็ท่านก็จะ ช่วยรับผิดชอบในเรื่องของงานทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นวิกฤตของประเทศขณะนี้ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญ ที่ท่านมาร่วมงานแต่ลำพังท่านคนเดียวเนี่ยท่านบอกว่า เพื่อให้มีความแข็งแกร่งท่านก็จะเชิญชวนทีมงาน ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ มาร่วมกัน ทำงานเป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคชาติพัฒนา ฉะนั้นในวันนี้ท่านกรณ์ ก็ได้ เชิญนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับมาร่วมงานกับพรรคชาติพัฒนาอีกประมาณ40กว่าท่าน นะครับซึ่งอาทิเช่นนะครับมีท่านกรณ์ท่านกอบศักดิ์ท่านอรรถวิทย์ท่านวรวุฒินะครับแล้วก็ อีกหลายๆท่าน40กว่าท่านซึ่งสมัครเป็นสมาชิกพรรคชาติพัฒนาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอีก40กว่าท่านกำลังอยู่ในขั้นตอน รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย80กว่าท่าน ฉะนั้นวันนี้พรรคชาติพัฒนาก็ มีความแข็งแกร่งมั่นคงด้วยบุคลากรทางด้านเศรษฐกิจ ที่จะมาทำงาน ร่วมกับท่านกร นะครับในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในนามของพรรคชาติพัฒนา นะครับ และก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องที่5นะครับเรื่องแรกก็ประธานสรรหาบอกไปแล้วนะครับเรื่องที่2ประธานยุทธศาสตร์แจ้งแล้วเรื่องที่3กรรมการบริหารพรรคที่มีการแต่งตั้งใหม่แจ้งแล้วเรื่องที่4นะครับสมาชิกพรรคที่เป็นบุคลากรที่สำคัญด้านเศรษฐกิจแจ้งให้ท่านทราบแล้วเรื่องสุดท้าย ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรีแบรนด์พรรคนะครับซึ่ง ผมได้เคยเรียนสื่อมวลชนให้ทราบนะครับว่าพรรคชาติพัฒนาจะมีการ รีแบรนด์พรรคแล้วก็ก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ สมาชิกในวันนี้นะครับท่านหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาคือท่านเทวัญ ลิปตพัลลภ ก็ได้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหาร แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า ถึงเวลา ที่จะต้องมีการรีแบรนด์นะครับก็คือการสร้างภาพลักษณ์องค์กรใหม่นะครับหลายๆเรื่องเลยนะครับในเรื่องการประชาสัมพันธ์การสื่อสารต่างๆเพื่อให้เกิดความชัดเจนเข้าถึงประชาชน คำขวัญต่างๆที่ให้ตรงกับนโยบายพรรคซึ่งที่ประชุมเห็นชอบให้นำเสนอ ในที่ประชุมใหญ่วันนี้ ฉะนั้นวันนี้กรรมการบริหารพรรคก็เลยนำเรื่องการรีแบรนด์เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกพรรคชาติพัฒนา300กว่าท่านที่เข้าร่วมประชุมวันนี้ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับซึ่งสมาชิกพรรคชาติพัฒนาส่วนใหญ่นะครับก็ มีความเห็นด้วย ว่าควรจะต้อง รีแบรนด์นะครับในหลายๆเรื่องนะครับบางท่านก็ให้ความคิดเห็นในเรื่องของสีของพรรค ในเรื่องของโลโก้ของพรรค คำขวัญต่างๆแล้วก็ในเรื่องของชื่อพรรค นะครับซึ่ง สมาชิกพรรคส่วนใหญ่นะครับก็ยัง ชอบคำว่าพรรคชาติพัฒนาอยู่ นะครับแต่ ต้องการที่จะเสริมสร้างความชัดเจนของความเป็นพรรคชาติพัฒนาเนี่ยว่า เป็นพรรคการเมืองนะครับที่ เป็นของคนโคราชเกิดที่โคราชแต่เป็นพรรคการเมืองของคนไทยทั้งประเทศ นะครับก็อยากที่จะรีแบรนด์เพื่อเป็นการสื่อสาร ถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศว่าวันนี้พรรคชาติพัฒนาได้มีการปรับปรุงเข้มแข็งมีสมาชิกใหม่มีทีมงานทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์อันนี้ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็ได้กล่าวถึงว่า ชื่อพรรคเดิมของชาติพัฒนานั้นเนี่ย มักจะ ไปใกล้เคียง ซ้ำซ้อน และบางทีก็จะมีความสับสน กับชื่อพรรคการเมือง อีกหลายๆพรรคนะครับก็เลยต้องการที่จะ สร้างความชัดเจนนะครับเพื่อให้ เกิดความ เคลียร์ชัดเจนเรื่องนี้ประกอบกับ รัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไข มีการใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับใบแรกเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ท่านชอบ ใบที่2เลือกพรรคที่ท่านชอบ ฉะนั้นเนี่ยบัตรใบที่2เลือกพรรคที่ท่านชอบเนี่ยจะนำไปสู่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่มีทั้งหมด100คน ฉะนั้นก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญต่อจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภา ฉะนั้นการที่มีการรีแบรนด์แล้วสร้างชื่อพรรคที่ชัดเจนไม่สับสนไม่คลุมเครือ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อความเข้าใจถึงพรรคชาติพัฒนานะครับที่ชัดเจนขึ้นนะครับฉะนั้นวันนี้ที่ประชุมก็เลยได้มีการหารือกันว่า ควรจะปรับปรุงชื่อพรรคในลักษณะใด ฉะนั้นที่ประชุมส่วนใหญ่ก็เห็นว่า คำว่าชาติพัฒนาเนี่ยก็มีความหมายที่ดีอยู่แล้วนะครับอยากที่จะคงเอาไว้ แต่ก็อยากที่จะมีการ ปรับปรุงเพิ่มเติม นะครับให้เกิดความชัดเจน นะครับแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความมุ่งหมายในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนและคนไทยทั้งประเทศก็มีการเสนอชื่ออันนี้เล่าให้ฟังเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับสมาชิกทุกคนก็เสนอชื่อกันและแต่ละท่านก็ ให้คำอธิบายหมด ชื่อแรกชาติพัฒนาเศรษฐกิจ ชื่อที่สองชาติพัฒนากล้า ชื่อที่สามชาติกล้าพัฒนา ชื่อที่สี่กล้าชาติพัฒนา ชื่อที่ห้าชาติพัฒนาไทย ชื่อที่หกกล้าพัฒนาชาติ ชื่อที่เจ็ดชาติกล้า และก็ชื่อสุดท้าย พัฒนาทั้งชาติหรือพัฒนาตลอดชาติ ก็8ชื่อนี้นะ เป็นเรื่องที่น่ารัก และผมคิดว่าเป็นบรรยากาศประชาธิปไตย สร้างสรรค์ทุกคน มี creativity มีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ว่าชื่อนี้ด้วยเหตุผลอะไรชื่อนี้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ผมและกรรมการบริหารต้องขอบคุณสมาชิกพรรคมากวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับและทุกท่านตั้งใจแต่ละชื่อเนี่ยให้เหตุผล นะครับก็เลยขอมติที่ประชุมว่าต้องการจะรีแบรนด์พรรคและก็ขอเริ่มต้นที่กระบวนการของการ ปรับปรุงต่อเติมชื่อพรรค เพื่อมีความ ชัดเจน นะครับแล้วก็ไม่สร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็สะท้อน ถึง บัตรใบที่2นะครับตามกลไกของรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการเลือกตั้งด้วยนะฮะจากนั้นที่ประชุมก็เลย ลงมติกันใน8ชื่อ ก็ปรากฏว่าชื่อที่ได้คะแนนสูงที่สุดเนี่ยคือ พรรคชาติพัฒนากล้า นะครับได้คะแนน 259 คะแนน นะครับจากผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 300 กว่าท่าน ก็ถือว่าเป็นมติ เอกฉันท์นะครับในการที่จะ เปลี่ยนชื่อปรับปรุงนะครับ โดย ยังเป็นพรรคเดิมชาติพัฒนาแต่ว่า สร้างความชัดเจนนะครับถึง ชื่อที่ไม่เกิดความสับสนตามที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยทาง หัวหน้าพรรคนะครับก็คงจะ รายงานผลการประชุมแล้วก็ต้องแจ้งให้กกต.นะครับได้รับทราบถึงการปรับปรุงชื่อพรรคเป็นพรรคชาติพัฒนากล้านะครับฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราก็มีการปรับปรุงพรรคชาติพัฒนาให้เป็นชื่อพรรคชาติพัฒนากล้าตามมติที่ประชุมตามข้อเสนอของสมาชิกพรรค เพื่อ ให้เกิดความชัดเจน นะครับไม่สับสน ในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะครับต่อชื่อพรรค และสองเนี่ย เป็นส่วนหนึ่ง ของการรีแบรนด์พรรคชาติพัฒนา นะครับเพื่อสะท้อน ถึงความมุ่งมั่น แน่วแน่ ที่จะเข้ามาแก้ไข ซึ่งความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเข้ามาแก้ไขก็คือความกล้า ฉะนั้น ชาติพัฒนากล้า ไม่ใช่กล้าอย่างเดียวแต่เป็นชาติพัฒนากล้า กล้าด้วยประสบการณ์ ถึงจะทำให้การแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆของบ้านเมือง สำเร็จรุ่ล่วง และวันนี้ ผมในฐานะประธานพรรคนะครับ ก็มีความมั่นใจมากๆนะครับ เพราะได้ ท่านกรณ์ จาติกวณิชนะครับซึ่งวันนี้ ท่านเสียสละมาเป็นกรรมการบริหารพรรค แล้วก็ยังได้ ผู้มีความรู้ความสามารถท่านกอบศักดิ์ก็ถือว่าเป็นมือเศรษฐกิจท่านกรณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับอดีตรัฐมนตรีคลังที่มีชื่อเสียง ท่านกอบศักดิ์ก็มาเป็นประธานยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ นักการเมืองคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างท่านอรรถวิชช์แล้วก็นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างท่านววุฒิตลอดจนทีมงานพรรคกล้าที่เคยทำงานอยู่พรรคกล้านะครับซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็ได้ลาออกแล้วก็ทำงาน คุ้นเคยกับท่านกรณ์ซึ่งผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนใหญ่แต่ว่าท่านกรณ์เนี่ย ได้ เชิญชวน ทุกท่านนะครับได้มาสมัครเป็นสมาชิกนะครับบางท่านก็ลาออก บางท่านก็ยังอยู่ในขั้นตอนอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ นะครับของระเบียบข้อบังคับฉะนั้น วันนี้ผมก็รู้สึกมั่นใจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทางทีมเศรษฐกิจของท่านกรณ์ที่จะได้มาช่วยกัน เสริมสร้างความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็เป็น รายละเอียด ของการประชุมในวันนี้ นะครับ
สมาชิกพรรคชาติพัฒนากล้าที่เคารพรักทุกคนครับ อยากจะบอกกับเพื่อนสมาชิกนะครับว่า นับตั้งแต่วันที่ ผมได้จับมือ ผมขอเรียกพี่แล้วกันนะครับ ผมได้จับมือกับพี่สุวัจน์แสดงเจตจำนงที่จะร่วมมือกันทำงานการเมือง ก็มีประชาชนทั้งประเทศนะครับ ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเรามาโดยตลอด ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับผมมองว่าที่ประชาชน สนใจความเคลื่อนไหวของเรา เป็นเพราะว่าเขาต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง นี่คือภาระหน้าที่ของเรานะครับ ประชาชนต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนที่สุด เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เขาอยากเห็นการเมืองสร้างสรรค์ การเมืองที่มุ่งเน้น การแก้ปัญหาปากท้องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของเขา มันไม่มีเหตุผลอื่นนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องมาสนใจ การรวมพลังของเรา นอกจากเพราะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ คราวนี้ ส่วนตัวผมเองผมมีโอกาสเคยทำงานร่วมกับ เพื่อนๆที่พรรคชาติพัฒนา ตั้งแต่สมัยที่ผม รับตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ครั้งนั้นเนี่ยคุณหมอวรรณรัตน์ อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเราสองคนทำงานกันใกล้ชิดมาก ในการแก้ปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันแพง คุณหมอเก่งมากนะครับ นอกจากช่วยแก้ปัญหาเรื่องของน้ำมันแพงได้แล้วเนี่ยยังสามารถบริหารกองทุนน้ำมัน จากที่ติดลบเกือบแสนล้านบาทให้กลับมาเป็นบวกได้ ส่วนคุณเทวัญ กับผมนะทำงานอยู่ในสภาร่วมกันมาก็กว่า10 ปีผมขอพูดนิดเดียวครับว่า ผมมั่นใจ ไม่มีนักการเมืองคนไหนในสภา วันนี้นะครับ ที่มีความสามารถในการขับเคลื่อนนโยบายฝ่าด่านอุปสรรคความขัดแย้ง ได้ดีเท่ากับคุณเทวัญของเรา เพราะนั้นสิ่งที่ผมสัมผัสได้ จากการร่วมมือ กับคนชาติพัฒนาในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย คือวัฒนธรรมการให้ความสำคัญกับผลของงาน ผลของงานเป็นเรื่องที่ ผมมีความรู้สึกว่า นี่คือความตั้งใจนะครับแล้วก็ความมุ่งมั่น ของทุกคนที่ผมรู้จักที่พรรคนี้ตลอดช่วงที่ผ่านมา มันคือหลักปฏิบัตินิยม เป็นหลักอุดมการณ์ความตั้งใจเดียวกันกับพวกผม ที่ ได้ก่อตั้งพรรคกล้าขึ้นมาในอดีต เราก็มีหลัก ในการปฏิบัติเดียวกัน คือยึด ความสำคัญของการลงมือทำ คือการลงมือทำสุดท้ายแล้วคือคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนที่รอคอยการแก้ปัญหาโดยพรรคของเรา แต่จะคิดดีทำจริงยังไงก็แล้วแต่นะครับพวกเราเชื่อมาโดยตลอด ว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือความกล้า เพราะความเปลี่ยนแปลง ทุกครั้งเนี่ย มันต้องอาศัยความกล้า ความเปลี่ยนแปลงทุกครั้งมันมีผู้ได้รับผลกระทบอะครับเสียประโยชน์บ้างไม่ชินกับการเปลี่ยนแปลงบ้าง มันต้องอาศัยความกล้าพูดตามตรงนะครับ การที่เราตัดสินใจจับมือกันทำงานด้วยกันมันก็อาศัยความกล้าการที่เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้มีมติเปลี่ยนชื่อพรรคที่เป็นพรรคในตำนานการเมืองไทยอันนี้ก็ต้องบอกว่าอาศัยความกล้า และความกล้าเนี่ยครับ บวกกับ ประสบการณ์ทั้งทางการเมืองประสบการณ์ทางเศรษฐกิจของพวกเราทุกคน จะเป็นสิ่งที่ ทำให้เราสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนรอคอยอยู่ได้ วันนี้ชื่อพรรค ก็มีมติแล้วชัดเจน ผมอยากที่จะเสริมเพิ่มเติมว่า วันนี้ผู้บริหารอดีตผู้บริหารของพรรคกล้ารวมไปถึงอดีตว่าที่ผู้สมัครของพรรคกล้าทุกคนได้มารวมตัวกันอยู่ณที่นี้แล้วครับ หลายคนเดินทางมาร่วมประชุมไม่ได้นะครับฝ่าฝนโคราชมาไม่ไหว แต่ที่มานี่ก็มาจากโอ้โห ไกลสุดน่าจะขับรถมาจากชุมพรครับ แต่มีน้องที่ตีรถมาจากสกลนครก็บอกขับรถจากสกลนครก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ6 ชั่วโมง กรุงเทพก็มากันหลายคน วันนี้ก็คือต้องการที่จะมามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นสักขีพยานในวันสำคัญของพวกเราชาว ชาติพัฒนากล้า คราวนี้ เมื่อเราบอกว่าเรามีความคิดดีมีความตั้งใจดีมีความกล้าแล้วเนี่ย ผมขอสรุปประเด็นสั้นๆเท่านั้นเองครับ ก็คือเป้าหมายการทำงานของเรา เป้าหมายของเราเนี่ย ผมคุยกับทางพี่สุวัจน์คุยกับทางพี่เทวัญ ตลอดช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นเลยครับ เป้าหมายเราไม่ซับซ้อนเลย เป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็คือ ทำให้คนไทยอยู่ดีกินดี เป้าหมายของเรานี่ก็คือ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจ นี่คือสิ่งที่ผมขอยืนยันว่าประชาชนรอคอย เรามีผู้มีประสบการณ์ทั้ง ในเศรษฐกิจระดับชุมชน เศรษฐกิจระดับ SME ภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมรวมไปถึงนักการเงินการคลังระดับประเทศรวมตัวกันอยู่ที่นี่พรรคของเรา ชาติพัฒนากล้าครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้ต้อนรับคณะของเราด้วยความอบอุ่นอย่างมาก ไม่ได้นึกเลยครับว่าจะมีการต้อนรับกันถึงขนาดนี้ ก็เป็นกำลังใจและเป็นนิมิตหมายที่ดีให้กับพวกเราทุกคน ก็ขอยืนยันนะครับว่าพวกเราจะทุ่มเทเต็มที่ นอกจากเพื่อไม่ให้เพื่อนสมาชิกผิดหวังแล้ว แต่ก็ให้เป็นไปตามความคาดหวังของพี่น้องประชาชนทุกคนที่มีกับเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
คุณท่านก่อนนะครับ